นี่ครับ สวัสดีครับ วันวาเลนไทน์นะ แจ็คออกจากบ้านมาซื้อดอกไม้ ที่ ปากคลองตลาดนะครับ จอดรถแบบนี้นะ นี่จอดรถตรงนี้นะ แล้วก็ต้องจับ แต่ไม่เห็นมีป้ายนะ มีใครรู้ไหมว่าแจ็คผิดกฎหมายหรือเปล่า ต้องจ่าย700 บาทนะ ไปจ่ายแล้วแล้วก็คุณตำรวจให้ ดอกไม้นะน่ารักอะ่ะ แต่ผมไม่ทราบว่าทำไมถึงผิดกฎหมายอะไม่เห็นมีป้ายเลย นี่ไงครับเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาแล้ว ผมไปจ่ายไฟใช่ป่ะกับตำรวจ คุณตำรวจลดราคาให้แจ็คเพราะว่า จะเป็นฝรั่งขี้เป็ดไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ไม่เห็นมีป้ายนะ จริง ๆ ก็มีป้ายแต่มันแบบ แจ็ครถประมาณมากกว่า100 เมตร ผมก็ไม่เห็นไง แต่ สงสัยคิดว่าเวลาจอดรถทำไมถึงไม่มีรถคันอื่นมาจอดด้วย ผม <laughs> เป็นคนจอดคนเดียว สรุป ผมเป็นคนโง่ฝรั่งขี้เป็ด เดี๋ยวจำไว้